ทุกท่านไปยังโค้งอาถรรพ์โค้งนี้แล้วกัน นะย่านแถวประดิษฐ์มนูธรรมนะผมไม่บอกชื่อซอยแล้วกันเนาะที่โค้งนั้นมันจะมีต้นไทรที่ มีหลายๆท่านเนี่ยพูดถึงค่อนข้างบ่อยนะแต่ผมเองอ่ะก็ไม่รู้ประวัติอะไรมากมายเท่าไหร่ นะเดี๋ยวจะพาไปดูในสถานที่จริงนะครับ แต่ส่วนตัวไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย แต่จะพามายังสถานที่จริง มันอยู่ไหนวะ น่าจะซอยนี้ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ถ้าไม่ผิดนะน่าจะซอยข้างหน้าครับ นี่ ใช่แล้ว เฮ้ย มันยังไม่ใช่วะ มันมีอยู่จริงไหมเนี่ยซอยเนี้ย ขอบคุณครับ เราผ่านบ่อยครับ ผมยังหาไม่เจอซอย เหมือนฝั่งนู้นซอยคู่เนี่ย ตอนมาใช่ไหมก็เลยต้องมากลับรถ ฝั่งนี้มันเดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นซอยคู่ฝั่งนี้ต้องซอยขี้ดิ ถ้าซอยขี้มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ ซอยนี้เขาบอกว่าเข้าไปหน่อยมันจะมีต้นไทร ต้นไทรฮะอยู่ในซอยทางโค้ง เขาว่าเป็นซอยที่ เงี้ยนนี่ไงต้นไทร นี่ขี่ตามมา เราก็กลัวดิ นี่คือบริเวณต้นไทรฮะ ผมไม่รู้ประวัติอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าไปติดตามช่องพี่แฮงค์มาแล้วก็เขาพูดถึงซอยนี้ แล้วอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ผมอยู่ผมก็เลยขี่มาดูหน่อยแล้วกัน นะครับ ใครพอจะทราบประวัตินะฮะว่าที่นี่มันอะไรยังไงแบบไหน สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ข้อมูลที่ผมรู้นี่คือ เหมือนเมื่อก่อนณที่ตรงนี้30กว่าปีเนี่ยมันยังเป็นซอยที่สามารถเชื่อมกันได้เนาะ ระหว่างลาดพร้าวไป ซอยเนี้ยนะฮะ หลายสิบปีแล้ว มันจะเป็นกลุ่มพวกลูกหมูนะลูกหมูคือคนที่เรารู้ว่าเหมือนเป็นจีนหรือเปล่าครับ นะแล้วก็มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย จีนเทา แล้วก็มีลูกน้องลูกน้องอะไรเยอะ แล้วพอใครทำอะไรผิดอะไรเงี้ยเขาก็จะ เอาร่างของคนที่ถูกกระทำเนี่ยมาฝังเอาไว้ เยอะมากเมื่อก่อนมันยังเป็นป่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะ คือติดตามช่องของพี่แฮงค์เป็นรุ่นพี่ของ The Shock ของเรา เขาเคยพูดถึง โค้งที่นี่มาก่อนผมก็เลยเห็นอยู่ใกล้ๆก็เลยมาสัมผัสด้วยตัวเอง นะครับใครพอจะทราบข้อมูลอะไรเงี้ยก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ตอนนี้อยู่หน้าต้นไทรเลย สังเกตนะมีโค้งพอดี นะ นี่อันตรายมากรถวิ่งฮะเดี๋ยวขยับกัน แล้วก็จะเจอเรื่องราวลี้ลับแล้วกันนะฮะ โอ้ยผมเข็นได้ยังเสียวเลยนะ แต่เหมือนมีพื้นที่ให้คนนั่งนะ ตอนนี้ก็ประมาณสักร่วมๆเที่ยงคืนได้นะ ผมก็พามายังสถานที่จริงให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ขนาดยังพอมีรถวิ่งยังรู้สึก เสียวๆเหมือนกัน อ่ะไปก่อนแล้วกันนะนี่คืออีกหนึ่งพื้นที่ครับที่คนพูดถึงเยอะมากเรื่องของโค้งต้นไทรในตำนานนั่นเองครับ ไปแล้วครับ มาไวไปไวผมอ่ะ ไม่มีอะไร เร็วๆเลย ส่วนข้อมูลใครอยากรู้ ไปหาเอาเองฮะ เนาะ แล้วใครมีพื้นที่อะไรอยากจะให้ผมไปไหนเนี่ยบอกได้เลยคอมเมนต์บอกกันได้ไปแล้วครับ ขออนุญาตนะฮะไปแล้วครับ โอ้อันตรายจริงรถเยอะ นี่คือต้นไทรโค้งต้นไทร